ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ ในการใช้ RD 251 ใส่ระบบน้ำนะครับ1ขวดต่อ10ไร่ได้ผลดีมากนะครับ หลังจากปลูกนะครับใช้ ประมาณ1ฝาในหรือ8ซีซีต่อน้ำ1บัวนะครับลดลาดทุกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ปลูกทุเรียนใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ ที่ดีประหยัดเวลา ไม่ต้องมา คอยให้ปุ๋ยให้อะไรที่ต้นนะครับเราให้ในระบบน้ำเลยนะครับ นู่นนะครับระบบน้ำก็อยู่บนที่สูงนะครับประมาณ4เมตร ถ้า6เมตรได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็ปล่อยลงมาตามท่อนะครับ ตามท่อ สปริงเกอร์นะครับเป็นมินิสปริงเกอร์เป็นหัวผีเสื้ออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ สังเกตดูแล้วหลังจากที่เราให้2ครั้งนะครับ คือ15วันครั้ง วันที่15นะครับ พฤศจิกายนให้ไป1ครั้งนะครับ วันนี้ วันที่2นะครับธันวา นะครับ เราให้ไปวันที่1ธันวานะครับ ให้ไปแล้ว หลังจากให้ ต้นทุเรียนใบมันนะครับ สวยนะครับ วิธีการนี้ดี ลุง ที่ สุพรรณบุรีก็ทำตามแบบนี้นะครับ วิธีนี้นะครับได้ผลดีมากนะครับวิธีหยอดโคนนะครับ ได้นำเสนอไปที่สวน กล้าตะวันฟาร์มเขาแก้วนะครับที่จันทบุรีนะครับ คุณอ้อยใจนะครับ หยอดโคนประมาณ 2-3 ซีซีต่อ1ต้นนะครับทุก15วันได้ผลดีมากนะครับ ทุเรียนใบสวยมากกว่าใครๆนะครับ ตอนนี้ กำลังเริ่มจะออกดอกนะครับ ทยอยออกดอกมานะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการทำการเกษตรที่ดีนะครับ ได้ผลดีมากนะครับ เรา นำเสนอให้ท่านผู้ชมเห็น เป็นประจำนะครับ เมื่อวานก็มีการถ่ายทำไปวันที่1มีการโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่น ซื้อ6แถม4นะครับก็เราทำเพื่อเป็นโปรโมชั่นเพื่อแผ่นดินนะครับ หลังจากใช้ RD 251 แล้วดินดีนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะครับวิธีนี้ RD 251 นะครับ ID Line R เล็ก D เล็ก RD 251 ดีมากนะครับวิธีการที่เราเลือก นำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็คงจะเห็น บ่อยๆนะครับมีการ อัดคลิปลงไปนะครับในแปลงดินเหนียวนี้นะครับ ในการปลูกทุเรียนใหม่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ไม่ว่าจะปลูก ต้นไม้เบญจพรรณไม้เศรษฐกิจไม้อะไรต่างๆนะครับ ปลูกได้ ง่ายดูแลง่ายนะครับ ด้วยระบบการ ใช้ RD251 ใส่ลงไปในน้ำนะครับ ใส่ลงไปในน้ำแล้วรู้สึก ต้นไม้สดชื่นนะครับ วิธีการนี้เราเพิ่งนำเสนอ และเพิ่งมีการ สรุปนะครับ หลังจากทดลองมาเป็นระยะเวลา1 ปีนะครับ เราก็สรุปให้ท่านผู้ชมได้ ประโยชน์ตรงนี้นะครับ ระบบการให้น้ำนะครับ ก็เป็นระบบที่ใช้โซลาร์เซลล์ เป็นตัว กำเนิดพลังงานนะครับ เอาไปเสียบปั๊มนะครับ ปั๊มก็จะดูด ขึ้นไปนะครับ ทุกวันนะครับ ก็จะ ทุก 15 วันเราก็จะใส่ RD251 นะครับ 10 ไร่ต่อ1ขวดไม่แพงนะครับ 1 ขวดก็ 600 บาท ดูแล แทนที่เราจะใส่ปุ๋ยเยอะยาเยอะ แล้วก็จะ กังวลรากเน่าโคนเน่า เพี้ย จักจั่นฝอยหรือว่าเพี้ย นางฟ้าเพี้ยอะไรต่างๆนะครับ ก็จะ เพี้ยไฟต่างๆ ก็ไม่มีมากวนนะครับ เห็นไหมครับ แม้ต้นฝรั่งนะครับ ฝรั่ง รู้สึกพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ไส้แดงนะครับเขาเรียกว่าหงเป่าสือนะครับ อายุประมาณ1 ปีนะครับ เนี่ย สดชื่นนะครับ ดู ต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ไปนะครับ ไม่กี่วันนะครับ อันนี้ก็ ประมาณ1 เดือนนะครับ ต้นใบ ยอดต่างๆ แตกมาใหม่ แสดงว่าระบบรากเดินดีมาก แนะนำนะครับท่านผู้ชม RD251 นะครับ RD251 ได้ มีการโปรโมชั่นนะครับ ในเดือนนี้เขาเรียกว่าเดือน สำคัญของ ปีนะครับ ก็คือ สิ้น นะครับ สิ้นปีนะครับ เราก็จะมีการโปรโมชั่นเพื่อเป็นการ คืนกำไรให้ ลูกค้านะครับ ผู้ที่ใช้ RD251 มานะครับ บางท่านเป็น10 ปีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแถวนั้นแถวเดียวนะครับ ค่าเฉลี่ยต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ สดชื่นเขียวนะครับ เห็นไหมครับ เป็นทิวนะครับ เรา ท่านผู้ชมครับเราดินเราเหนียวหรือว่าดินเราไม่ดีดินดานนะครับ เราต้องปล่อยให้หญ้าขึ้นนะครับ แล้วเราก็มีการตัดอยู่ตลอดเวลานะครับ และ ประมาณ3 เดือนเราก็จะมีการ ขุดเขาเรียกว่าพรวนดินให้นะครับทำให้ทุเรียน มีรากใหม่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ RD 2551นะครับ ได้มีการฉีดพ่น โดรนนะครับ ประมาณเขาเรียกว่าเป็นประจำ นะครับเป็นประจำเลย ทุกอาทิตย์นะครับ เป็นโครงการนะครับ เพิ่มผลผลิตนะครับด้วยการใช้นวัตกรรม RD 251นะครับ บริษัทอิมมูนซินเนยีนะครับ ก็มีการเขาเรียกว่า วิจัยนะครับ โดยดร.กร สุขเกษมนี่นะครับ ขวดปัจจุบันนะครับก็มีมาหลายฉลากนะครับ มีการปรับปรุงฉลาก ปัจจุบันเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็น สารออร์แกนิกนะครับ RD 2551 BP 2019เป็นงานวิจัยนะครับ เป็นสารที่ ได้ผล มีส่วน หรือส่งเสริมในการเจริญเติบโตของพืชคล้ายปุ๋ยคล้ายยาคล้ายฮอร์โมนนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ ก็เป็น ถูกต้อง ตามหลักวิชาการและ ทางข้อกฎหมายนะครับไม่ขึ้นอยู่กับ หรือว่าไม่เข้าข่ายพรบปุ๋ยและยานะครับ เป็นตัวงานวิจัยนะครับเพื่อ การเจริญเติบโต ของพืชโดยเฉพาะทุเรียนนะครับมีการปลูกมากมีการ นิยมปลูกกัน จะได้นำเงินเข้าประเทศนะครับ ถ้าทำผิดพลาดไปก็จะเสียโอกาสและเสียต้นทุนสูงนะครับและ เรายังรับปรึกษานะครับ R เล็ก D เล็ก 2551 ID Line นะครับ R เล็ก D เล็ก251 หรือ Line at RD 2551นะครับเห็นไหมครับ ต้นทุเรียนที่เจริญเติบโตงอกงามนะครับ ปลูกใหม่นะครับอันนี้ เรามีการซ่อมนะครับ เนื่องจากทุเรียน มีการ ปรับตัวไม่ดีนะครับในช่วงที่ปลูก ใช้ คนที่ ไม่ค่อยได้เคยปลูกทุเรียนเลยนะครับ มาปลูก ทำให้เกิด ต้องซ่อมนะครับทำ พืชทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชมต้องมีการซ่อมต้องมีความมานะ นะครับ มี ความพยายามนะครับ ซ่อม ให้เต็มนะครับพื้นที่นะครับ ทุเรียนก็จะ ดูแลง่ายนะครับโดยใช้ RD 251 เนี้ย นะครับ ใช้ RD 251 นี้ ใส่ในระบบน้ำทุก15วัน1ขวดต่อ10ไร่หรือ1ขวดต่อ200ต้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าปลูกระบบถี่ก็1ขวดต่อ500ต้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ท่านใดที่มี โครงการปลูกทุเรียนใหม่นะครับ ติดต่อ นะครับ ติดต่อเข้ามาจะเบอร์โทรก็ได้ครับมีเบอร์ติดต่อเข้ามานะครับเจ้าหน้าที่ก็มีรับผิดชอบอยู่ 080 895 9244 นะครับ นี่นะครับ ทุเรียนก็ มีโอกาส ที่จะเจริญเติบโต นะครับ เป็นไปตาม ปกติ นะครับ ใช้ RD 251นะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่มีความเข้าใจ แล้วก็มีความ รอบรู้ทางด้านการใช้ ธาตุอาหารพืชนะครับ ก็นำมาบวก นะครับเพราะ RD 251สามารถใช้กับ สารอื่นหรือผลิตภัณฑ์อื่นได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ห้ามนะครับ พื้นที่นี้เราจะปลูกฝรั่งด้วย แต่ เขตนี้เป็นเขตที่ปลูก ทุเรียนไม่ได้นะครับ เป็นดิน ผ่านน้ำยากเป็นดินเหนียว อากาศร้อนนะครับ แต่เราทำ ขึ้นมาเพื่อ ทดลอง หาคำตอบนะครับ และสร้างความมั่นคงให้กับ องค์กร ส่งเสริมการเกษตรในภายใต้การบริหารงานมูลนิธิ นะครับดร.กร สุขเกษมนะครับ ก็มี ทีมงาน ดูแล นะครับ เราทำแบบง่ายๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ RD 2551นะครับ วันนี้ก็คงอัพ ข้อมูลให้เพียงเท่านี้นะครับ